สบายดีลุงป้า น้าอาทุกคนทุกท่าน กำลังสิเฮ็ดหยังน่ะ <laughs> สิคาดนา พี่น้องมาเบิ่งน้องดำคาดนาเด้อพี่น้อง <laughs> มันอยากเฮ็ดได๋ โตมันน้อยแต่ใจมันแกร่งคือหยังนี่ โตมันน้อยแต่ใจมันร้อย พู้น เร่งอีก <laughs> เอ้า งู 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 โอ้ อืม อืม <laughs> หอมกะปูเดะ ไผเหยียบกะปูทางใดเนาะ หอม หอมน้ำมันมัน เก่งขนาดพี่น้อง กดแชร์ออกไปพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้า พู้นน่ะ
โอ้โลดติดกูบ่ได้เอาก่อยเด้อดำ
<laughs> อย่าไปใกล้บอนคุ้ม น้ำ อย่าไปใกล้นะฮะนะ คุ้ม มันสิลม อย่าไปใกล้แห่งกระซำบอกมันไปได้เดี๋ยวนี้ <laughs> น่ะ ขาดนา เลี้ยวขวา เออ เลี้ยวมาเอายังไปทางเขา <laughs> โอ้ อืม อืม อืมมันเก่งอะไรได้พี่น้อง อืม โตมันน้อยเนี่ยแต่ใจมันเต็มร้อยเลยป่ะ เออมันนักน้ำมาสั่น ขวาขวา กำซ้ายตลอด <laughs> บอกว่าขวาขวายังกำซ้าย คลิปนี้กดแชร์ไปรัวๆพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้น้องดำเนาะ สุดยอดมากเลย เออ กำซ้ายแล้ว เออ เออ <laughs> ผ่อนจักผ่อนจัก เออผ่อนลง มันจะไปทางใดอีกเนาะ เออ มันไปไสวะ ฮะมันสิกำทางนั้นนี่กำซ้ายอีกเลย หือ มันต้องใส่แห้งหลายเติบนะพี่น้องเอ้ยแบบ ให้มันดึงอัน เพราะว่าดึงหางไถน่ะเด้ <laughs> มันบืนเนาะ เออกำข้างน่ะเด้อ กำข้างหน้าไปทางพู้นเลย อืม อยากเฮ็ดอยากซอย มันมักเฮ็ดเวียก <laughs> มามาเมื่อยแล้วว่าซั่น <laughs> อืม มึงคือเร่งคักแท้ดำ ฮะ เป็นแนวใด
ไม่เมื่อย
ฮะ
ไม่เมื่อย
บ่เมื่อยซ้ำ
เมื่อยอยู่
ฮะ
เมื่อยเยอะ
เมื่อยอยู่ <laughs> เมื่อยแล้วเด้อมึงในผู้กำลังใจมึงน่ะนั่งสะลอนอยู่ให้กำลังใจมึงอยู่น่ะ เอ้า
ไปดีป่าลูก
โอ้สองสาม โหดโพตัวนี้
มาสามมื้อนี่นะ
อ๋อสลัดเนาะ
ไม่ มาก็ต้องมาให้มันคุ้ม
อ้าว อีหยังเนี่ย อีหยังเนี่ยเนาะ
เออขึ้นมาแต่อันนั้น
ฮะ มาโอ้ย
นักนัก
มันมีตีแหลกบ่เลย นักบ่ดำ สำนั่นเบาๆหนึ่ง สำรถถีบนะ
มันคมเลยนะนะลวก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 
ลงไปโพสต์มาแต่แม่เจ้า
นั่นแหละบอกว่าให้ เอ้า อีจ่อยมันก็เที่ยวเข้าแต่ป่าที่บอกฮะ
ใจจ่อยนะ
โอ้ เอาพะอย่างโยดๆมานี่
สี
สาวโพสีนั่นเอง
ในวันน่ะ
ใจจ่อยมันไปใส่
เอาไปเหยียบที่ที่ที่ผม
หุ่น <coughs> ต้องทำขาดหน้าโอ้ยแต่สิงามหน้าให้นี่ โอ้ยดำมื้ออื่นนี่ก็เบิดน้ำบ่นี่
หุ่นสดทั้งผู้เนี่ย
ส่วนทางใดอีก
หุ่นทั้ง แคมติดครับของเขาเขาไม่ทำมาทั้งนั้น
อืม
ยังมีหน้า
น้องโพสี โอ้ย เปิดหน้าเปิดตาหน่อยดูเป็นจั่งใด จะว่างามกว่าเก่าบ่จักสูจะว่าไปไปเฮ็ดดังสองชั้นมาแล้วบ่จัก <laughs> อ๋อนางหน้าใส อ้าวมึงคืออ้วนกว่าเก่าอีกสิ
กินได้แน่เนาะ
อ้วนเนี้ยอ้วนเขาอ้วนจริงเขาจ่อย
จ่อยตายยังเบิ่งหน้าเต็มจะโหลอยู่
ไม่เห็นดังจักดังขึ้นเนี่ยแม่แม่แม่
<laughs> ดังมันแม่แต่เก่า ใบสีมึงกินหยังมันคืออ้วน
จะกินยัง
หือ
จะเข่าอยู่แล้ว
มีสีมีวานมีผู้บ่าวไปเล่นน้ำก็เลยมีเหือมีแฮง บ่
อืม
น่ะว่าแล้ว แม่มึงน่ะผัวแล้ว
ยัง
ตั้งแต่โควิดกูก็บ่ได้ไปใกล้เลย เอฟ ซี ก็บอกให้ไปใกล้อยู่ว่าเออ
อืม
เฮาก็บ่ได้ไปเลยพี่น้องเอ้ยก็หันๆหนีๆแล้วก็ยากหันยากนี่แล้วก็บ่ได้ไปเลย โพสีกับแม่กูก็ยังสบายดีคือเก่าเนาะ สบายดีหั้นแหละจั่งได้มาดำนา หน้ามันเต็มเด้อพี่น้องมันบ่ได้จ่อยคือยาม ก่อนอัน โควิดได้ อืม แม่มึงไปไสบัดนี้
เขาก็ ต่างกันนะ
กาสุยาวแล้ว
ยาวเลยเด้
พอดำแล้ว
ว่าเดี๋ยวน้องใหม่แล้วเธอก็ต้มไปดัก
อืม โอเคพี่น้องมาเฮานี่ก็จากลากันเพียงเท่านี้ล่ะ ขอบใจเบิดทุกคนที่ติดตาม ขอดเป็นแม่ไปสอยเมียเอากะนะ ไป
เป็นบ่สนได้
อืม
นี่นะ
นางจ่อยนะ
เออคือผัวเจ๊เกาเหลา
ฮะ ยังบ่ได้แล้วอยู่ติเดี๋ยวนี้
มือเพิ่นนะมือเพิ่นนะเพิ่นเจ็บนะเพิ่นว่ามื้อแลงไปให้ผัวเจ๊เป่าให้ก็เซาเพิ่นว่า
โอ้ย กูยอม
เป่าตอนกลางเว้นก็บ่ได้นะให้เป่ากลางคืน
อืม โอเคพี่น้องจ้าเอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
โอ้ย